วิกกี้เราไปด้วยกันเราไปด้วยกันวิกกี้
อย่าแย่งตู้กูสิ
หรือวิกกี้จะอยู่กับพวกนั้น
เขาจองตู้นี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งวางของเก็บของด้วยเดี๋ยวอีกาขึ้นหัว
เดินเอาก็ได้
เป็น
ไม่ขึ้น
เป็น
อืม
วางของเก็บของเดี๋ยวอีกาขึ้น
กูรู้กูวางไว้เมื่อกี้ก็เก็บเมื่อกี้
<laughs> ยังสนุกอ่ะ
เออกูชอบไอ้เหี้ยตอนแอบ
ไม่เอาวิกกี้วิก
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
วางของเก็บของก่อน
อันหนึ่ง
กี้ไป
นี่เขาย่อแบบยืน
เฮ้ยไปไหนเนี่ย
เฮ้ยนะ
วิ่งพร้อมกันเลยไอ้เหี้ย กูเห็นมิกกี้
ไม่ ไม่
โคตรหาอะไรเงี้ย
ไม่
กำลังจะวิ่งขึ้นไปได้ยินเสียงมิกกี้มันวิ่งถอยมาเลย
ไม่เอาวิกกี้ไม่เอา
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมองมามองมา
แบบ
มิกกี้
แบบ มันมาแล้ว
ชิบหายมาแล้วมาจริงมาจริง เฮ้ย
เฮ้ยมันทำมาแล้วเฮ้ยโตใคร
เฮ้ยใครเปิดเลย อ้าว
อ่า เจ็บหายแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้ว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 
เฮ้ยมันตามอ่ะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งออกอ่ะอย่าเพิ่งออกกัน
ปีนไปไกลๆหน่อย
ปิดรอบไปไกลปิดรอบไป
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วกูไปแอบเลยไอ้เหี้ยไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับไปช่วยเดี๋ยวกูกลับไปช่วย วิ่งเรามา
มาสักคนมาสักคนเร็ว
เฮ้ย วิน
บอก
ไม่ทันแล้ววิน
ๆเชี่ยแล้ว
เฮ้ยใครโดนเจอคนแรกแพ้
<laughs> ไอปีนเอ้ยไม่มิกกี้ มิกกี้ปิดเสียปิดแรงไปเมื่อกี้
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยรู้งี้อะเขาเอาเรือเสาเองมาเด้อ มาเช็คตู้ใหญ่เลยเว้ย
โอ้โหเช็คทุกตู้ ปีนเป็นช่วยมิกกี้ก่อน
เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อนเดี๋ยวกูสวนทางมันไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยเอาจริง
เออ
อันนั้นล้มหมดนะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไปสองแล้ว
ว้าว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปก่อน
มิกกี้
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวไม่รู้
ก่อน
กดมั่วกดมั่วปึ๊บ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 
สวยเพื่อน
เอาให้หมดไป ไปให้หมดไปไอ้ลิงมีคนแอบในตู้เฮ้ยออกมาช่วยกูออกมาช่วยกู
กูแอบในตู้คนเดียว
เออออกมาช่วยออกมาดึงกูเร็ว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 
โอ้ยกูจะตาย
ไม่ได้ มีลุกเองไม่ใช่เหรอลุกเองไม่ดี
ลูกเองเป็นของเนี่ย ลิงลิงคอยเช็คนะ
รอก่อนรอก่อน ไม่มันไม่เช็คมันไม่เช็คหรอก
ไม่เช็คหรอกไม่เช็คหรอกแม่งอันนี้ ช่วยช่วยช่วยชวนชวน
มากี้มา
เอ้าไม่มันช่วยไม่ได้ไอ้เกี้ยมันอยู่ๆมันก็หลุดเลย
ชิบหายแล้ว
มันตาย ไหวเกินเจอกันไหวเกิน
เอาใหม่เอาใหม่ ก็แอบแต่ข้างในกันคนเดียวไง มันรู้มันรู้
ไม่มีไม่มี
มันไปแล้วนะมันไปแล้วมันอยู่ข้างบนหัวเรา
เห็นอยู่ เฮ้ยมี follow time
เมื่อกี้กูเสี่ยงตายคนเดียวช่วยได้สองคนเลยนะ
เอ๊ะ
เออไงก็ถือว่าช่วยเออ
มูลธามาดิ
น่าบอกแล้วน่าจะเอาวอลไทม์มา
กลัวมากลัวมา
แต่แพ้แต่มีคนแพ้แล้วไงโดนเจอคนแรกก็แพ้ไปแล้ว
มิกกี้โดน
เออต้องตายคนแรกดิถึงแพ้ใครตายคนแรกแพ้
ไม่ไม่ไม่ใครโดนเจอก็ได้ซ่อนแอบไว้เหรอใครโดนเจอก็แพ้
ไม่เอาแบบทอดแอบใครตายคนแรก
ตายไม่เกี่ยว
เฮ้ยโดน
เอาช่วยเขาก่อน เอาเร็วเลย
มีพอแล้ว
นึกว่าจะตอนแรกนึกว่ากูที่จะโดนเลย
เอา
เฮ้ยมันโอ้ยเหี้ย
มิกกี้แพ้แล้ว
ฆาตกรสุดหน้าหี ฆาตกรสุดหน้าหี มีลูกเองฟื้นฟูไป
ใครโดนเจอคนสุดท้ายวะ
มึง
ใครโดนเจอคนสุดท้าย
เองไงเองไงมึงเอากูลุกไปแล้ว
เฮ้ยลุกเร็วไปมันรู้นั่นน่ะ เออ
ไอ้เหี้ยกุญแจแดงกู
ไม่เป็นไรเรารวยเมื่อกี้เราไม่ห่วงยาแดง
มีอยู่7อันเอง
ปิ่นทำอะไรอ่ะ
กูขอโทษมึงพูดไปแล้วกูเสร็จไปแล้ว
มันขึ้น
ปิ้น
มันขึ้นข้างๆน่ะมึงอยู่ใกล้ขนาดนั้น มึงทำอะไรอ่ะ
นั่ง